นูเด็ดเย็นนี้นะคะเป็นผัดเครื่องในไก่นะคะ อ่ะใส่ผักเยอะๆเลยนะคะก็จะมีถั่วฝักยาวข้าวโพดอ่อนมะเขือ พริกสดนะคะแล้วใบกะเพราโอ้โหใบกะเพราแบบน่าเกลียดนิดนึงนะ ใบกะเพราปลูกเองนะคะแล้วก็ใบยี่หร่านะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเรียก เมนูนี้นี่ว่าอะไรดีเนาะเรียกว่าผัดเครื่องในไก่สารพัดผักดีกว่านะคะล้างเครื่องในไก่ให้เรียบร้อยนะคะหน้าตามันอาจจะดูนิดนึงเนาะ แต่ว่าเพิ่งเอาละลายน้ำแข็งออกมานะคะ นะคะแล้วก็ใส่พริกแห้งพริกแห้งตำกับกระเทียมเดี๋ยวมาดูหน้าตากันจ้า เครื่องในไก่ให้สุกก่อน นี่เลยจ้าผัดเครื่องในกับพริกแห้งกระเทียม ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะคนเลคนเล คนๆก่อน ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้ถั่วฝักยาวสุกอีกนิดนึงนะคะเราก็จะใส่ผัก ที่เป็นเขาเรียกว่า Top of the Town วันนี้เลยนะคะก็คือใบยี่หร่ากับใบกะเพรานะคะ หอมมากใส่ลงไปแล้วนะคะ ให้ครครก่อน สวยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ตักใส่ถ้วยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย ว้าว ฉ่ำๆมาก ฉ่ำๆเลยจ้า